สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC พ้อกันในช่วงนี้ช่วงเที่ยงแดดกล้าแดดกำลังฮ้อน แล้วก็ ออกจากฮ่มบ่ได้ครับพี่น้องมันฮ้อนหลาย ตอนนี้เวทีเขาตั้งได้ 70% แล้วครับพี่น้องครับ70แล้ว ตั้งได้เร็วตู้ก็ขึ้นแล้วครับพี่น้องครับ ตู้ขึ้น นี่ข้างที่สอง โอ้ ตู้ก็เปรียวพอตู้มื้อแรกนี่ ทำการแสดงอยู่นี่พี่น้องอย่าลืมมาให้กำลังใจครับพี่น้องครับ อยู่ที่ วัดหนองปือ ตำบลบึงอำเภอ ศรีราชาชลบุรีครับพี่น้องครับมื้อนี้ ไว้ลงมาในเถินฮอดหลาย ลมมาลมมา พูด เหลือเครื่องประดับว่าท่านได้ขึ้นเลยเครื่องประดับว่าท่านขึ้นครับ พ่อคนดังแล้วว่าที่เหนียว เสียงมากกว่าหมู่พี่น้องเสียงมากกว่าหมู่เลย
มาส่งอีกได้ครับมาได้ครับ เพราะว่าสีรถเป็นสีไฟใหม่ว่างครับหลายเนี่ย
เนี่ยพี่น้องครับ ด้านหน้าเวที ได้ 70% แล้ว
แต่เราไฟนี่คือผ่านงานการไปงานครับตากฝน
โอ้ย
เมื่อช่วงนึงฝนตกนะครับตกแบบยางแห้งเลยครับ
สวัสดีคนดัง
สวัสดีครับพ่อพญาอาทิตย์ครับนี่พ่อพญาอาทิตย์ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สมหมายจะร้างกำเพลงมาบ้างอาทิตย์จะร้างกำแพงมาบ้าง
เฮ้ย คนจะได้มาดังข้างในเดี๋ยว
โอ้ เสียงมือเหมือนไม่ได้
เว้าเมื่อยกว่าติ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีพี่น้อง
ครับพี่น้อง
FC สาว
ด้านหน้าเวที
ตอนนี้
<coughs>
เรากำลัง กลาง โดยการใช้หลอดไฟฟ้า หลอดไฟฟ้าของเขานั้นซื้อมาจากอเมริกา
โอ้
กาฬสินธุ์
<laughs> ซื้อจากอเมริกากาฬสินธุ์บ่
ไปได้ไปได้ไปได้ วันวานอเมริกาสินบ่ยิ่งวันเริ่มตักกันแปลกเลย เดี๋ยวหลอดไฟฟ้าเขาหาเพิ่งครับเสียบปลั๊กกันเสียบปลั๊กกันบ่
จวดบ่จวดบ่ จวดบ่มือแรง
รู้สึกการครับ โอ้ยเราประกันเครื่องแรงเครื่องเสียงเขาจวดอยู่แล้วครับจวดทุกวันครับจวดทุกวัน
<laughs>
ยังจวดจวดครับก็ไม่มันจะจวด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  เขาบอกอะไรคนอยู่ว่าโอ้เครื่องเสียงเจ้าคือจวดดีแต่ว่าแม่บอกครับมันดังดีว่าพอแล้วมันเสียงจวด
มันดังจวดจวดไปดิ
เสียงเจ้า จอนนี่มือปราบเนาะยังจอนนี่มือปราบจวดพี่น้องจวด
โอ้แดดครับพี่น้องครับแดดนั่นเป็นแดดลักษณะอะไรครับคือจัง แดดฝนหรือแดดแรงเนาะ
เอาลงมามันล่างเข้ามัน
ฮะ
มันล่างเขาลง
เอาลง บ่ คิดว่านะ ทางนี้ก็เป็นดนตรีอีกวงหนึ่งพี่น้องทางนี้ก็มื้อนี้บ่เล่น มื้อนี้เบิ่งสาวน้อยเล่นอย่างเดียว ฝันดีบอกแหน่เด้อ ฝันดีบอกแหน่ ท่านได้ฝันแล้วไป
บ่ได้ฝันนะครับบ่ได้รับเลย
เด้บ่ท่านได้ฝันเลยบ่ ป๊าดต้นตะเคียนใหญ่ดิ สาธุ ต้นใหญ่ดิต้นแม่ตะเคียนใหญ่ เห็นว่าทางพุ่นขอเลขนำเพิ่นได้ไหม
เดี๋ยวผมไปจำไว้ ไหล
อย่ามาตั๋วอย่ามาตั๋ว
มันเป็นไห้มากอะจริงๆว่าเป็นเรื่องเขา
สิอย่ามา
บ่อยากให้
โอ้ยตั๋วอีหลีตั๋วอีหลีเดี๋ยวนี้ ป๊าดหัวก็เห็นต้นตะเคียนใหญ่พี่น้อง
แล้วก็บ่กล้าซื้อ
ต้นแม่ตะเคียนใหญ่อีหลีวะ ต้นใหญ่เลย หัวก็เห็นต้นใหญ่พี่น้อง
ร่างกายแข็งแรงเอาเสียละหาแต่ซื้อเลขเอา
เด้ เอาส่ำนั้นล่ะบัดนี้ หาเคลียร์เงินนำงานก็บ่แฮงแล้วเนาะ
สุขภาพแข็งแรงก็โอเคแล้วแต่ต้อง
ลมมาเนี่ยพออยู่ได้พี่น้องก็มีบาดขึ้นบาด แดด ครับ ครับครับ พี่พวกอยู่ตรงนี้ ครัวเราอยู่ฝั่งนี้ ยัง โอ้ เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆ
ไปเรื่อยๆครับเพราะว่าเวลายังเหลือเฟือนะครับเนาะ
แม่น
พ่อพญาอาทิตย์เอ้ย
แน่อีกแล้ว
ปกครองบ้านเมืองจึงไดพ่อพญา
ว่า
คือให้ลูกผมไปลากของ
ใช่ล่ะ
ครับผม
คนใดล่ะ <laughs> คนใด
หยุดเดี๋ยวนี้บ่
เออ
ลูกตักยาบ้า
อืม
ฉะไหนผูกที่จังสี่
เอา
พ่อให้ไปปกครองบ้านเมือง
อืม
เสียกไป ขายมา
เอา
มันบ่ใช่
อืม
บอกหลายเทื่อว่า
เออ
พ่อขอ
ขอหยัง
ขอให้เลิกบ่ครับบ่แม่น
ขอหยัง
ครับ ขอน้ำแน่
<laughs> ลูกพี่ผู้ใดนอนนี่นะ
ลูกกาลีบ้านกาลีเมือง
อืม
เกิดมาเสียชาติเกิด
เออ
นะมันบอกว่าเสียชาติเกิดจะได้กระเทยก็เอาผู้หญิงก็เอาเออกระสันมึงเป็นยอดชายคน หญิงก็ได้ชายก็ดีถือว่ายอดชาย โอ้ยมือถือก็ฮ้อนฮ้อนมาดิตาย
มันฮ้อน
บอกได้บางทีแม่มายังกูเห็น
ปาดมันลดแล้วนี่
ตายเอาดิ
ผ้าเล่าถึงล่ำเนี่ย คือ
ครับขอบคุณครับนี่คือ FC เพิ่นมาเยี่ยมมายามครับพี่น้องครับคือกับข้าวมาให้กิน
เอาเราถึงน้ำในอาจารย์สายัน บทบาทเราคือแห้ง
มาขึ้นเวทีจักสิอองเลย
อาจารย์พอเครื่องอาจารย์ผู้ชมภาคกันคืน
แม่น ห้องใส่ไม้เขาเลยติ
เสียงดัง
เสียงดังก็ไม่ไหม
ลำโพงแตก
แม่น
คุณการใช่ไปใส่ไม่ได้เห็นหนาว
เห็นยางถ่ายคลิปด้วยเมื่อกี้
อ๋อ ไปหากินเขาพอ
ครับครับ ครับครับโอเคครับครับขอบคุณหลายๆเด้อ อ่ะโอเค เดี๋ยวจบคลิปก่อน นี่ด้านหลังเวทีครับพี่น้องครับ เวทีเพิ่นก็สิจำกัดให้ซ้ำนี่หลังเวทีจำกัดให้ซ้ำนี่ดิ ครับพี่น้อง เพิ่นจำกัด ได้ซ้ำนี่ครับพี่น้องด้านหลังเวที ใช่ล่ะ จะกินก็กินตัว
ขอบคุณครับ
ครับ นี่นะครับพี่น้องครับ
ครับ
เอามื้อแลงอย่าลืมมาให้กำลังใจครับพี่น้องครับโอ้ นี่ ก็สิเย็นนำขี้ฟ้าก้อนไอ้ครึ้มเข้ามานะครับพี่น้อง
ผู้ได้แนวกินบักหลายเลย
เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พ้อกันในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ท็อป ท็อป ไปยาดมนั่นเลย เอาไปยาดมนั่น
เอิ้นมา เขาเจ้า FCP บ่ครับนี่ โอ้
ทีม
โอ้พ่อ
เอาสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พ้อกันในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน Official ด้วยพี่น้องเด้อ ครับ
อุปกรณ์ในการ
พ้อกันคลิปหน้าครับ
ของหางเครื่องก็ลงมาเรียบร้อย